ก่อนจะไปยิง Ulthera นะ ต้องมาฟังคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเธอไปยิง Ulthera นะ แล้วหมอที่ยิงให้เธอไม่ตั้งใจยิงนะคะ ประสิทธิภาพมันก็ไม่ต่างจากเครื่อง HIFU ธรรมดาทั่วๆไปนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องมารู้ก่อนว่า Ulthera ยิงไปเพื่ออะไร Ulthera ยิงไปเพื่อยกแล้วก็ยกกระชับใบหน้าขึ้นนะครับ หลักๆคือ lifting ทำให้หน้ามันมีความยกขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร มันยิงไปที่ชั้น SMAS หรือชั้นเส้นใยหุ้มกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะครับทำให้หน้ามันยกขึ้น และยิงชั้นตื้นไปที่ชั้นหนังแท้นะครับทำให้ ไอ้ชั้นหนังแท้เราอ่ะมีการกระชับมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับนะทีนี้คนถามว่าอ้าวแล้วมันต่างจากเครื่อง HIFU ยังไงคะจะบอกว่าเหมือนกันจ้ะนะเหมือนกันแต่อะไรความแตกต่างคืออะไรนะไอตัว Ulthera นะคะตัว Ulthera เวลาวางหัวลงไปนะครับมันจะมองเห็นชั้นที่ต้องการยิงให้โดนนะครับโดยเฉพาะหัวลึกนะหัว 4.5 หรือหัว 3 นะครับนะนะ Ulthera มันมีจอมันจะเห็นชัดๆเลยว่าชั้นที่เราต้องการจะยิงมันอยู่จุดไหน ยิงจะโดนชั้นหรือไม่โดนชั้นนะแต่ถ้าเป็น HIFU เป็นยังไง มองไม่เห็นจ้ะเพราะว่าไม่มีอัลตราซาวด์ทำอัลตราซาวด์ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า Ulthera เขาจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วอี HIFU ทำไม่ได้จ้ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในการที่ยิง Ulthera ให้ได้ผลดีนะคะ คุณหมอจะต้องค่อยๆ วางหัว แล้วก็กะปริมาณเจลให้มันพอดีนะครับแล้วก็เล็งเล็งอยู่ที่หน้าจอ แล้วก็ค่อยยิงทีละช็อตทีละช็อตเพราะฉะนั้นเนี่ย Ulthera มันจะยิงช้ามากนะคะจะยิงช้ามากเพราะอะไรมันต้องเล็งดูดีๆนะครับแต่ถ้าใครถนัดมันก็จะยิงเร็วขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตาม Ulthera ไม่มีทางยิงเร็วเท่า HIFU เด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับไปยิง Ulthera นะคะนะยิง Ulthera มาแล้วแล้วรู้สึกว่า หมอคนนั้นยิงเร็วมากค่ะยิงแบบ ฟื้บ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 ไม่ได้ยิงฟื้บฟื้บ ฟื้บฟื้บ ปึ๊บ เล็งฟืบถ้าไม่ได้ช้าแบบนี้นะคะ แสดงว่า หมอคนนั้นอาจจะขี้เกียจดูหน้าจอค่ะนะทำไมถึงขี้เกียจดูหน้าจอล่ะคะ เพราะว่ายิงทีมัน400 500ช็อต600ช็อตค่ะ ชีเมื่อยชีขี้เกียจดูนะคะ ถ้าหมอคนไหนที่ยิงเร็วแล้วก็ไม่ได้ดูหน้าจอนะคะ ประสิทธิภาพมันจะไม่ต่างจาก HIFU นะคะ ประสิทธิภาพจะไม่ต่างจาก HIFU HIFU ครั้งหนึ่งประมาณ12,000นะคะ Ulthera ครั้งหนึ่งประมาณสัก40,000 50,000นะคะ ราคาห่างกัน 3-4 เท่านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมอคนนั้นไม่ตั้งใจยิงไม่ตั้งใจดูหน้าจอประสิทธิภาพไม่ต่างจาก HIFU เธอก็จะเสียเงินฟรีนะคะ ตัวหมอเองหมอเลือกทำ HIFU แล้วก็เอาเงินที่เหลืออีก3-4 หมื่นนะคะมาฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์